ความคิดนี้เกิดในความคิดของเขาและยิ่งซูทองคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่ดี ไม่ใช่ปัญหาที่จะกินอาหารฟรีเสมอไป เซาหมิงดูแลเขามากแม้ว่าจะไม่ใช่เพื่อความโปรดปรานแต่เขาก็ควรตอบแทน เขากำลังวางแผนในใจเมื่อจู่ๆระบบก็พูดอย่างเย็นชาว่าคุณแน่ใจหรือว่าคุณสามารถทำอาหารได้ ซูทอง อืม เมื่อโตขึ้นเขาไม่เคยรู้เลยว่าห้องครัวมีลักษณะอย่างไร บางทีอาจจะไม่แม้แต่น้ำตาลและเกลือ เขาท้อแท้เป็นวินาทีและฟื้นพลังของเขาอย่างรวดเร็วไม่ ฉันเรียนรู้ได้ฉันยังคงเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ระบบกล่าวว่าคุณรู้วิธีใช้เตาแก๊สหรือไม่ ซูทอง อืม ฉันจะเรียนตอนนี้ เมื่อเขาบอกว่าเขาทำจูตงก็วางโทรศัพท์ลุกขึ้นและเดินเข้าไปในครัวทันทีที่เขามาถึงประตูห้องครัวกลิ่นหอมแรงก็เต็มรูจมูกของเขา มันมีรสชาติที่สดใหม่มากมันจะต้องอร่อยสำหรับมื้อกลางวันในวันนี้ จูถงรู้สึกสะเตือนใจกับรสชาติของอาหารจนอดกลืนไม่ลง เมื่อชาวมิงได้ยินเสียงฝีเท้าเขาก็บังเอิญเห็นเขากลืนเหมือนแมวเขาอดหัวเราะไม่ได้หิว ไม่ เขาเพิ่งมาเรียนรู้วิธีใช้เตาแก๊ส อาจารย์หนุ่มไม่ลืมงานของตัวเองและมองลงไปที่เปลวไฟสีฟ้าที่ลุกโชนอยู่ใต้หม้อไฟ จากนั้นด้วยการคลิกชาวมิงปิดเตาแก๊สอย่างชำนาญยกมือขึ้นเพื่อปิดฝากระโปรงช่วงหยิบชามขนาดใหญ่สองใบออกจากตู้ฆ่าเชื้อและวางไว้บนเตามันถูกต้องออกไปแล้วเดี๋ยวระวังจะร้อน เขาทำชุดของการกระทำในครั้งเดียวอย่างรวดเร็วจนไม่มีใครเห็นสิ่งที่เขาทำ สู้ทองอืม ดูเหมือนว่าเขาจะเรียนรู้ที่จะเหงา หากการขโมยครูไม่สำเร็จซูทองก็อายที่จะถามโดยตรงและจะไม่มีเซอร์ไพรส์ถ้าคุณถามโดยตรง เขาควรไปที่อินเทอร์เน็ตเพื่อค้นหาบทเรียนและเรียนรู้อย่างช้าๆการเรียนรู้การทำอาหารหยุดลงชั่วคราวและนำผงหกสิบเก้าชามสองชามมาที่โต๊ะอาหาร ตอนนี้ซูทองค่อนข้างเชี่ยวชาญในการกินซุปร้อนๆเขาใช้ตะเกียบใส่ผงหกสิบเก้าลงในช้อนเป่าเบาๆสองครั้งแล้วใส่เข้าไปในปากของเขาในหนึ่งคำพร้อมกับซุปข้นมันอร่อย อร่อยไหมเซาหมิงขอคำชมทุกวัน ซูทองพูดโดยไม่ลังเลมันอร่อย มันดีกว่าสิ่งที่ป้าของเขาที่บ้านทำป้าจำได้เพียงคำแนะนำของแพทย์และเธอกลัวว่าเธอจะใช้เครื่องปรุงรสที่เธอใช้มากเกินไปเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาบางครั้งเธอก็ไม่ได้ใช้พวกเขาเลย ตราบใดที่โภชนาการอยู่ในสถานที่มันไม่สำคัญว่ามันจะมีรสชาติอย่างไร นอกจากนี้ยังเป็นร่างกายของเขาที่จำกัดการแสดงของป้าของเขา จูทงยิ้มอย่างขมขื่นในใจแล้วเงยหน้าขึ้นมองชาวหมิงอีกครั้ง ทำไมสิ่งที่ชาวหมิงทำถึงเหมาะกับเขามาก แม้ว่าส่วนผสมจะเป็นเรื่องธรรมดามากแต่เครื่องปรุงรสอยู่ในระดับปานกลางรสชาติดีและโภชนาการก็เข้มข้นพอ มันเป็นเรื่องของการดูแลหรือไม่ จูถงตักซุปหนึ่งช้อนเข้าปากแล้วหยุดชั่วคราว เขาจำได้ว่าชาวมิงชอบอาหารรสเผ็ดแต่เมื่อทั้งสองคนทานอาหารกลางวันด้วยกันชาวมิงมักจะดูแลรสชาติของเขาไม่เผ็ดเลยและอาหารที่ย่อยง่ายกว่า ชาวมิงจะปฏิบัติต่อเขาได้ดีได้อย่างไร เขาควรจะทำอาหารให้เศร้าหมิงจริงๆ จูถงเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจอย่างเงียบๆฉันกลับไปโรงเรียนในช่วงบ่ายหลังจากการทดสอบรายเดือนหลักสูตรมีความสม่ำเสมอมากเนื้อหาของแต่ละชั้นเรียนคือการอธิบายกระดาษทดสอบ วันหยุดใกล้เข้ามานอกเหนือจากเอกสารการสอบแล้วนักเรียนไม่สามารถฟังการบรรยายได้ ในเวลาอาหารค่ำก็มีการประกาศผลการทดสอบรายเดือนเช่นกัน ชาวมิงยังคงเป็นหมายเลขหนึ่งที่ไม่สั่นคลอนเขาใช้ความแข็งแกร่งของเขาเพื่อพิสูจน์ว่าความกังวลของคนอื่นเกี่ยวกับการแสดงของเขาไม่จำเป็น สิ่งที่น่าแปลกใจคือคะแนนของซูทองคะแนนรวมของซูทองในครั้งนี้คือห้าร้อยเจ็ดคะแนนซึ่งมากกว่าครั้งที่แล้วหนึ่งร้อยหก คะแนน ในเวลาเพียงครึ่งเดือนคะแนนเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และการจัดอันดับเกรดก็เพิ่มขึ้นจากมากกว่าสองร้อยเป็นมากกว่าหนึ่งร้อยความคืบหน้าดังกล่าวน่าทึ่งมาก ชีเวนชูรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากได้ยินว่าชาวมิงได้ชักชวนซูทองว่าจะไม่มีคำถามที่ว่างเปล่าในการสอบครั้งต่อไป หากสิ่งนี้ดำเนินต่อไปจนถึงการสอบเข้าวิทยาลัยอาจมีนักเรียนชิงเบอีกหนึ่งคนในชั้นเรียนของเขา จูตงคุณทำได้คะแนนรวมกำลังจะตามทันฉันคุณจะไม่แซงหน้าฉันในการสอบครั้งต่อไปใช่ไหม คะแนนรวมของแตนวลสำหรับการสอบครั้งนี้พิเศษมากเพียงห้าร้อยยี่สิบ คะแนน คะแนนรวมของสุทองคือห้าร้อยเจ็ดคะแนนนี้ยังอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่เขามีคำถามที่ว่างเปล่ามากมายหากเขาสามารถตอบคำถามแบบประในสังสามข้อได้อย่างถูกต้องบวกกับคะแนนขั้นตอนสำหรับคำถามใหญ่ที่ขาดหายไปมันก็เป็นมากกว่าความเหมาะสมของเธอ ซูทองไม่ได้มีแนวคิดเรื่องเกรดมากนักแต่เขาก็มีความรู้สึกถึงความสำเร็จหลังจากทำคะแนนได้มากกว่าหนึ่งร้อยคะแนนในการทดสอบ ขอบคุณชาวมิงที่สอนเขา เขาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าเพื่อนร่วมโต๊ะของฉันช่วยฉันได้มาก ถังนวลทำตามคำพูดของเขาเพื่อมองไปที่เพื่อนร่วมโต๊ะของเขาเพียงเพื่อเห็นริมฝีปากของชาวหมิงขดตัวขึ้นด้วยวยความพอใจ ตังนวล เธอดูเหมือนจะได้กลิ่นอาหารสุนัขและรู้สึกว่ามันค่อนข้างหอม ขณะนั้นเองมีเสียงคุยกันนอกหน้าต่างถังนวลหันไปมองและพูดด้วยความประหลาดใจว่าโจรุ่ยไม่ได้อ่านแล้วจริงๆเหรอ ในทางเดินโจรุ่ยกำลังเดินไปที่บันไดถือกล่องกระดาษแข็งที่เต็มไปด้วยหนังสือ ใบหน้าของเขาน่าเกลียดและเมื่อคืนผ่านไปเขาดูเสื่อมโทรมกว่าเมื่อวาน ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้เรียน แต่เป็นการย้ายโรงเรียนคนในห้องเรียนกล่าวว่าพี่ชายที่ค้นหาของเขาหยุดเรียนจริงๆฉันได้ยินมาว่าคนทวงหนี้ไปที่บ้านของพวกเขาอีกครั้งในเช้าวันนี้พ่อของเขาทนไม่ไหวและโทรแจ้งตำรวจและเขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องหลายสิ่งหลายอย่างครับ ในกรณีนี้พ่อของเขาเป็นหนี้เงินจำนำมากและพี่ชายที่ค้นหาของเขาเย็นชาตอนนี้ใครจะสนับสนุนให้เขาเรียน ทำงานเรียน โจรุ่ยไม่เหมือนคนที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ มีเงินกู้นักเรียน เมื่อฉันไปที่สำนักงานวันนี้ฉันได้ยินครูใหญ่ของพวกเขาพูดถึงเรื่องนี้ดูเหมือนว่ามีคนอื่นช่วยเขาจัดการเขาได้เจอคนใจดีหรือเปล่า ในระหว่างการสนทนาในห้องเรียนชาวมิงได้ยินคนใจดีและมองไปที่สู่ทอง ทันที ขั้นตอนการสมัครสินเชื่อนักเรียนการอนุมัติและการโอนทั้งหมดจะดำเนินการข้ามคืนซึ่งไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาสามารถทำได้หมิงหมิงพูดอย่างเย็นชาเมื่อวานนี้ว่าฉันช่วยคุณไม่ได้ จูถงเหลือบมองไปที่ทางเดินแล้วถอนสายตาของเขาทันใดนั้นสังเกตเห็นอะไรบางอย่างและหันศีรษะไปพบกับสายตายิ้มแย้มของเพื่อนร่วมโต๊ะ ด้วยการแสดงออกที่เขาเห็นผ่านตัวเองซูทองรู้สึกอึดอัดใจที่ถูกตบหน้าด้วยตัวเองและพึมพำว่าเงินกู้ก็ต้องชำระคืนด้วยตัวเองด้วย เขาไม่ได้ทำอะไรเลย โจรุ่ยสามารถขอกู้เงินนักเรียนได้ด้วยตัวเองแต่เวลาช้าลงเล็กน้อย ส่วนเรื่องการย้ายโรงเรียนก็เป็นการตัดสินใจของโจรุ่ยด้วย พ่อของเขาทำสิ่งที่ไม่พึงประสงค์บางอย่างที่โรงเรียนพี่ชายของเขาถูกตามรวดสอบสวนเพราะเขาทำกำไรจากช่องทางที่ไม่รู้จักแม้ว่าเขาจะอยู่ในโรงเรียนมัธยมต้นแห่งแรกเขาจะถูกแหย่ในกระดูกสันหลังมันอาจจะดีกว่าถ้าเขาสามารถอยู่ห่างจากพ่อของเขาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันของการเรียนรู้ จูถงไม่รู้ว่าเขาทำสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่แต่เขาแค่อยากทำเขาจึงขอให้ลุงหลิวทำ ในขณะที่ลังเลชาวมิงก็พูดว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดเพียงแค่ทำในสิ่งที่คุณต้องการทำและมีจิตสำนึกที่ชัดเจน ดวงตาของซูทองสว่างขึ้นจริงเหรอ จริงสิ จูถงโล่งใจทันที ชาวมิงกวาดริมฝีปากของเขาและยิ้ม แม้ว่ามันจะสามนึกผิดเล็กน้อยด้วยคุณธรรมแต่อย่างน้อยเมื่อฉันคิดถึงมันในอนาคตฉันจะไม่เสียใจและฉันสามารถอยู่อย่างสงบสุขได้ เช่นเดียวกับที่ฉันคิดว่ามีความวุ่นวายอีกครั้งในห้องเรียน เฮจูตงเขากำลังมองคุณอยู่ จูถงหันศีรษะอีกครั้งและเห็นโจรุ่ยยืนอยู่ในทางเดินถือหนังสือและโค้งคำนับไปในทิศทางของที่นั่งของเขา ทันใดนั้นเขาก็ตกใจและหดสายตาของเขาอย่างรวดเร็ว ในทางกลับกันคนอื่นๆในห้องเรียนคิดอะไรบางอย่างจากการกระทำของโจรุ่ยแต่พวกเขาไม่ได้ถามคำถามใดๆอีกเลย ชาวมิงถึงกับหยิบกระดาษและเบี่ยงเบนความสนใจของสู่ ทอง โจรุ่ยย้ายโรงเรียนหลังจากพูดคุยกันมานานเกี่ยวกับเขาในห้องเรียนชื่อโจรุ่ยไม่ได้อยู่ในหัวข้ออีกต่อไป ในช่วงเย็นสุดท้ายของการศึกษาด้วยตนเองก่อนวันชาติแทบไม่มีใครในชั้นเรียนใช้ทีมของการศึกษาด้วยตนเองและพวกเขาทั้งหมดกำลังหารือเกี่ยวกับวิธีการเล่นวันชาติ บางคนบอกว่าพวกเขาต้องการเดินทางบางคนบอกว่า จี อี ยู นอนอยู่ที่บ้านและบางคนต้องการออกไปข้างนอกด้วยความตั้งใจ มันค่อนข้างมีเสียงดังในห้องเรียนและซูทองไม่สามารถเรียนรู้ได้เขากำลังจะเปิดโทรศัพท์มือถือเพื่อค้นหาวิธีใช้เตาแก๊สก่อนที่เขาจะคลิกเข้าสู่เครื่องมือค้นหาเขาได้รับข้อความจากลูกพี่ลูกน้องของเขา อาจารย์หนุ่มของเฉิงรักอาชญากรสองฉันได้ยินมาว่าคุณสอบผ่านห้าร้อยเจ็ดในการสอบรายเดือนในครั้งนี้ อาจารย์หนุ่มของเฉิงรักอาชญากรรมสองใช่ฉันมีสไตล์ของลูกพี่ลูกน้องและของฉัน สู้ทอง ทำไมเขาถึงรู้สึกภูมิใจมากที่ลูกพี่ลูกน้องของเขาผ่านการทดสอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซูคุณรู้เกรดของฉันได้อย่างไร ลูกชายของครอบครัวเฉิงชอบที่จะกระทำครั้งที่สองฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับลูกพี่ลูกน้องของคุณ ปรารถนา ลูกชายของเฉิงรักอาชญากรสองเป็นอย่างไรบ้าง คุณต้องการทำอะไรในวันชาติ ลูกพี่ลูกน้องจะพาคุณออกไป ลูกชายของเฉิงรักอาชญากรรมสองลืมมันไปอย่าปล่อยให้ชีวิตเล็กๆน้อยๆของคุณสูญเปล่า สู้ทอง ลูกชายของเฉิงชอบก่ออาชญากรรมสองคุณมีแผนอะไร จูตงซินบอกว่าเขาไม่มีแผน สิ่งเดียวที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นแผนคือการปรุงอาหารให้เขาที่โต๊ะเดียวกัน และเขาไม่เข้าใจแม้แต่เครื่องใช้ในครัว แต่ชาวมิงเขาควรกลับบ้านในวันหยุดใช่ไหม ถ้าชาวมิงไม่ได้อาศัยอยู่ใน บี เอ เอ็ม พี เอ็ม บี เขาจะทำอะไรให้เขา เขาตอบสนองอย่างฉับพลันและหันไปมองชาว มิง คุณ คุณวางแผนสำหรับวันชาติอย่างไร ทันใดนั้นเขาก็พูดและชาวมิงก็ตกใจเล็กน้อย ซูทองกระพริบตาและอธิบายว่าฉันหมายความว่าคุณทำอะไรในช่วงวันหยุดวันชาติก่อนหน้าของคุณ เธอจะกลับบ้านหรือยัง ชาวมิงกล่าวว่าฉันจะไม่กลับมา โอ้ไม่กลับมา จูถงถอนหายใจด้วยความโล่งอกจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นและพูดว่าไม่กลับมาอีกเหรอ ทุกคนจะไม่กลับบ้านในช่วงวันหยุดวันชาติได้อย่างไร ทำไมคุณไม่กลับบ้าน ชาวมิงพูดอีกครั้งแล้วคุณล่ะ เธอจะกลับบ้านหรือยัง ซูทองอืม มีคนที่ไม่กลับบ้านในวันชาติจริงๆตัวเขาเอง ไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการกลับบ้านแต่เพียงแต่ว่าเมื่อเขากลับไปที่บ้านปู่ของเขาตอนนี้เขาจะถูกสอบสวนอย่างแน่นอนและเขาจะต้องผ่านการตรวจจังกายต่างๆน่ากลัวมาก ฉัน สู้ทองลังเลบ้านของฉันอยู่ไกลเกินไปดังนั้นฉันจึงไม่วางแผนที่จะกลับไป ชาวมิงอืม ตอนนี้การขนส่งสะดวกมากมีคนที่ใช้บ้านไกลเกินไปเป็นข้ออ้างที่จะไม่กลับบ้าน แต่เนื่องจากจูถงบอกว่าต้องเป็นเพราะเขาไม่อยากกลับไป ยังไม่ได้จัดการกับเรื่องครอบครัวของเขา พ่อของเขาตรวจสอบสิ่งที่พี่ชายของเขาค้นหาทำหรือไม่ ดวงตาของชาวมิงมืดลงแต่เขายิ้มและพูดว่าโอ้ นั่นดีฉันคิดว่าประเทศของเราจะต้องอยู่คนเดียวในช่วงวันหยุด สู้ทองอืม อะไรอยู่คนเดียวในบูดูที่ว่างเปล่า คำนี้สามารถใช้แบบสบายๆได้หรือไม่ ต้องล้อเล่นอีกครั้ง จูถงเปลี่ยนเรื่องอย่างมีไหวพริบถ้าเป็นวันชาติร้านชานมจะยุ่งมากใช่ไหม คุณต้องการกลับไปช่วยไหม ถ้าชาวหมิงไปที่ร้านชานมเพื่อช่วยในระหว่างวันเขาบังเอิญทำอาหารที่บ้าน ชาวหมิงพูดว่าฉันยุ่งมากคุณอยากช่วยไหม อะไร ฉันหวังว่าเด็กโดยไม่คาดคิด เขาตะลึงคุณยุ่งเป็นพิเศษหรือไม่ใช่ ชาวมิงพูดอย่างสบายๆด้วยแสงของดาวดวงใหญ่ร้านจึงแออัดทุกวัน สู้ทองอืม ทันใดนั้นก็รู้สึกผิด ดาราใหญ่โชยูแนนนี่เป็นความผิดของลูกพี่ลูกน้องของเขา ดังคำกล่าวที่ว่าหนี้ของพ่อจะได้รับการชำระคืนและชำระหนี้ของพี่ชายที่ค้นหาก็ได้รับการชำระคืนเช่นกันดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีทางปฏิเสธได้ แล้วถ้าฉันทำชานมไม่ได้ล่ะ ชาวมิงยิ้มคุณไม่ต้องทำคุณสามารถช่วยป้อนจำนวนเวนเงินเคาน์เตอร์และให้ลูกค้าสแกนรหัสเพื่อชำระเงินโอเคไหม สู้ทองอืม มันต้องเป็นไปได้ดังนั้นเขาจะปฏิเสธได้อย่างไร แม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำอาหารในขณะนี้คุณต้องเห็นด้วย เขาพยักหน้าอย่างมีความสุข มุมปากของชาวหมิงไม่สามารถควบคุมการค้นหาได้อีกครั้ง ถ้าฉันไม่กลับบ้านในวันชาติมันค่อนข้างน่าเบื่อที่จะเบื่อคนเดียวฉันสามารถหาอะไรบางอย่างให้อาจารย์หนุ่มทำและฉันยังสามารถวางคนไว้ใต้จมูกของฉันได้ จูถงได้ก้มศีรษะลงแล้วส่งข้อความกลับไปหาลูกพี่ลูกน้องของเขา ขอแสดงความยินดีจีนฉลองการมีงานพาร์ทไทม์ เครื่องหมายอัศเจรีแสดงอารมณ์ของเขา ซูทองตื่นเต้นมากจริงๆนี่เป็นครั้งแรกที่เขามีวันหยุดพักผ่อนที่ดีโดยไม่ต้องใช้เวลาในโรงพยาบาลเขาไม่เพียงแต่สามารถออกไปข้างนอกแต่ยังมีงาน แต่ลูกพี่ลูกน้องของฉันไม่ค่อยเชื่อ ลูกชายของเฉิงชอบก่ออาชญากรรมสองคุณ พาร์ทไทม์ คุณไม่อยากตาย ซูทอง ซูมันง่ายมากที่จะช่วยเก็บเงินในร้านชานม เมื่อเขาไปที่ร้านชานมเขาเห็นรอโซและคนอื่นๆทำงาน คราวนี้ลูกพี่ลูกน้องหยุดชั่วขณะหนึ่งก่อนตอบ ลูกชายของเฉิงชอบทำอย่างที่สองร้านชานมชางหมิงนั้น ปรารถนาอืม อาจารย์หนุ่มของเฉิงรักอาชญากรสองกับเพื่อน เพื่อนคุณหมายถึงรอโซหรือไม่ ซูทองหันหัวของเขาและพูดว่ารอโซและลูเจจะไปในช่วงวันหยุดด้วยหรือไม่ ชาวมิงกล่าวว่าใช้ค่าจ้างวันหยุดเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า จูถงก้มศีรษะลงเพื่อตอบอีกครั้ง ต้องการแน่นอน ลูกชายของเฉิงชอบก่ออาชญากรรมครั้งที่สองแล้วลูกพี่ลูกน้องของฉันจะไปที่เขตกงสุยเพื่อตามหาคุณ เมื่อคุณเลิกงานลูกพี่ลูกน้องของฉันเชิญคุณไปทานอาหารเย็น สู้ทอง เป็ดไม่จำเป็นต้องทำเขายังไม่ได้ชำระบัญชีกับลูกพี่ลูกน้องของเขาเกี่ยวกับชยูแนน สู่ไม่โลกของนักเรียนของเราก็ไม่เหมาะกับคุณเช่นกัน ลูกชายของเฉิงรักอาชญากรสอง จูถงปฏิเสธลูกพี่ลูกน้องของเขาส่งข้อความถึงน้องสาวของเขาอีกครั้งแล้วปิดโทรศัพท์ การศึกษาด้วยตนเองตอนเย็นสิ้นสุดลงในไม่ช้าและเสียงระฆังออกจากชั้นเรียนไม่เพียงแต่หมายถึงการสิ้นสุดชั้นเรียนของวันนี้แต่ยังเป็นการเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของวันหยุดวันชาติ วิทยาเขตเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ร่าเริง นักเรียนกลางวันเกือบจะรีบออกจากประตูโรงเรียนวางแผนที่จะกลับไปเล่นทั้งคืนและนอนดึกในวันพรุ่งนี้ นักเรียนประจำถิ่นสามารถอยู่ในหอพักของโรงเรียนได้เพียงหนึ่งคืนเท่านั้นและรอพรุ่งนี้เช้าเพื่อนำพาหนะกลับบ้านเพื่อตามหาแม่ของตน เมื่อลงไปที่อาคารสอนรอโซหันไปถามชาวมิงว่ายังไงก็ตามให้ค้นหาพี่หมิงพรุ่งนี้เราจะไปที่ร้านชานมเมื่อไหร่ ชาวมิงเจ้าของร้านอดทนต่อเสมียนมากไม่รีบแค่อยู่ที่นั่นก่อนเก้าโมง จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันยินดีต้อนรับฉันจะนอนจนกว่าฉันจะตื่นขึ้นมาตามธรรมชาติในวันพรุ่งนี้ ชาวมิงเตือนเขาว่าอย่าเข้าไปในร้านชานมด้วยแท่งแป้งทอดมิฉะนั้นคุณจะเตะออก รอสโซนอนค้างคืนในวันหยุดครั้งสุดท้ายและนำอาหารเช้ามาที่ร้านก่อนที่จะสายเกินไปทำให้ร้านมีกลิ่นน้ำมัน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้รอโซรู้สึกรำคาญเล็กน้อยฮียิ้มและพูดว่าเข้าใจแล้วฉันจะไปก่อน จากนั้นดาดาดาก็ลงไปชั้นล่างและวิ่งกลับไปที่หอพัก จู่ๆจูถงก็แข็งตัวบนบันได คุณติด คุณอยากกินไหมชาวมิงตอบโดยไม่รู้ตัวและทันใดนั้นก็รู้อะไรบางอย่างโอ้คุณไม่สามารถกินมันได้ สู้ทองอืม ในความเป็นจริงมันควรจะกินได้ในขณะนี้ แต่เขาคิดว่ามันจะดีกว่าที่จะไม่ลองตอนนี้ เขาถามเกี่ยวกับแท่งแป้งทอดเพราะกินเป็นอาหารเช้า โดยปกติเพราะพวกเขาตื่นเช้าพวกเขาออกไปกินอาหารเช้าหลังจากเรียนด้วยตนเองในช่วงต้นและพวกเขาไม่ได้ทำอาหารเช้าด้วยตัวเอง การทำอาหารเช้าดูเหมือนจะท้าทายน้อยกว่าการทำอาหารมาก แม้ว่าจะดูไม่จริงใจนักแต่เขาก็สามารถก้าวไปทีละขั้นได้ และฉันมีเวลาทำอาหารเช้าในวันพรุ่งนี้ ชาวมิงเดินนำหน้าเขาครึ่งก้าวเขาก้าวต่อไปและพูดเคียงข้างกับชาวมิงพรุ่งนี้คุณจะตื่นเมื่อไหร่ ชาวมิงหันศีรษะและยิ้มเอ็นตัวลงและพูดว่าฉันลุกขึ้นได้ตลอดเวลาคุณมีคำสั่งใดๆอาจารย์หนุ่ม เขาจงใจลดเสียงลงและทำให้คำพูดของเขาคลุมเครือเล็กน้อย ใบหน้าของซูทองร้อนเล็กน้อยและเขาอธิบายว่าฉันหมายความว่าเราจะไปที่ร้านชานมเมื่อไหร่ ชาวมิงถามว่าคุณอยากไปเมื่อไหร่ จูตงหยุดชั่วคราวและถามอย่างไม่แน่นอนว่าแปดโมง ชาวมิงยิ้มโอเคแล้วแปดโมง จูตงพยักหน้า หากเขามาถึงร้านชานมเวลาแปดนาฬิกา ชาวมิงควรตื่นเวลาเจ็ดนาฬิกา และเขาใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการทำความสะอาดตัวเองทุกเช้า ในกรณีนี้เขาจะต้องตื่นเร็วขึ้นครึ่งชั่วโมงตื่นนอนเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที แพ็คตัวเองขึ้นและเข้าไปในห้องครัวในขณะที่ชาวมิงอยู่ในห้องน้ำเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงน่าจะเพียงพอที่จะทำอาหารเช้าใช่ไหม เขาจะทำอะไร ทำโจ๊ก การทำโจ๊กอาจใช้เวลานานหรือทอดไข่ ไข่ดาวควรจะค่อนข้างง่าย หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็ชะลอตัวลงชาวมิงก้าวไปข้างหน้าสองก้าวและทันใดนั้นก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อเขาหันหลังกลับเขาได้หยุดบนทางเดินห่างจากเขาสามก้าว เขาเดินกลับมาอย่างทำอะไรไม่ถูกและคว้าไหล่ของซูทองกลับบ้านนายหนุ่ม ฉันไม่เคยเห็นคนที่ไม่ได้ใช้งานเช่นนี้ที่บ้านในวันหยุด ซูทองรู้สึกเพียงไหล่ของเขาจมลงความคิดของเขาทรุดตัวลงและเขาถูกแบกไปข้างหน้าด้วยแรงระเบิด ห่างไปเพียงสองก้าวก็มีแสงวาบอยู่ข้างหลังเขา ทั้งสองหยุดในเวลาเดียวกันและหันกลับมาในเวลาเดียวกัน หญิงสาวที่ถ่ายรูปก็ถูกถ่ายกลับเช่นกัน ทำไมเธอถึงลืมปิดแฟลชออ อทันใดนั้นก็ถูกจ้องมองโดยคนสองคนในเวลาเดียวกันหญิงสาวก็ตื่นตระหนกฉันขอโทษ เธอเพิ่งเห็นว่าด้านหลังของคนสองคนที่อยู่ตรงหน้านั้นกลมกลืนกันมากเธอก็อดไม่ได้ที่จะถ่ายรูป จูถงไปพบชาวหมิงโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้เป็นชาวมิงที่ย้ายก่อน ชาวมิงพูดกับหญิงสาวอย่างใจเย็นด้วยรอยยิ้มไม่เป็นไรอย่าแพร่กระจายไปไหนเลย หญิงสาวชูสามนิ้วทันทีฉันจะไม่ส่งให้คนอื่นฉันสัญญา ชาวมิงยิ้มหันกลับมาอีกครั้งและลงไปชั้นล่าง หญิงสาวเปิดอัลบั้มรูปบนทางเดินและชื่นชมภาพถ่ายที่เธอถ่ายและทันใดนั้นก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ตอนนี้ชาวมิงดูเหมือนจะพูดว่า กลับบ้าน การกลับบ้านหมายความว่าอย่างไรพวกเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหม เจี้ยว ดูเหมือนว่าเธอจะค้นพบบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาเธอจะไม่เงียบหรือไม่ ไม่จริง ชาวมิงไม่สนใจว่าเกิดอะไรขึ้นบนบันไดและซูทองก็ลืมมันไปในทันทีเขาไม่ได้ทำคำถามด้วยซ้ำ เขาต้องเริ่มทำงานกับอาหารเช้าของวันพรุ่งนี้ ระบบถอนหายใจในใจสิบนิ้วไม่แตะน้ำฤดูใบไม้ผลิฉันมาที่นี่เพื่อทำซุปเพื่อความรักที่มันน่าประทับใจจริงๆฉันกำลังทำซุปเพื่อชีวิตของฉันขอบคุณซูทองแก้ไขมันและพูดว่าและคุณไม่บอกให้ฉันริเริ่มเหรอ ระบบ หลังจากจูถงพูดจบเขาก็เปิดโทรศัพท์มือถือโดยตรงและค้นหาสูตรอาหารเขารู้สึกทึ่งกับอาหารเช้าทุกชนิดแต่ไม่มีส่วนผสมสำเร็จรูปที่บ้านผ่าน ก่อนเข้าห้องเขาเปิดตู้เย็นและมองไปที่มันมีไข่ก๋วยเตี๋ยวขนมปังนมและกุ้งสองสามตัวอยู่ในนั้น เพราะเขามักจะไม่ค่อยทานอาหารที่บ้านทุกครั้งที่ชาวมิงทำในสิ่งที่เขาทำเขามักจะซื้อวัตถุดิบสดใหม่ แต่เวลาผ่านไปหกโมงเช้าซูเปอร์มาร์เก็ตไม่เปิด ไปซื้อเลย มันปิดแล้ว ซูทองขมวดคิ้วและเริ่มค้นหาสูตรอาหารตามส่วนผสมที่มีอยู่ บะหมี่ที่มีอัญมณีการทำอาหารของชาวมิงอยู่ข้างหน้าเขาปรุงบะหมี่ก็เป็นการแสดงความอัปยศผ่านไป โจ๊กปรุงและโจ๊กกุ้งฉันคิดถึงสัมผัสที่นุ่มนวลและมันเยิ้มของกุ้งดิบผ่าน ขนมปังและนม อาหารพร้อมรับประทานดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่ต้องระวังผ่านไป ในท้ายที่สุดเหลือเพียงไข่เท่านั้น เขาค้นหาไข่เจียวและวิดีโอสอน เปิดไฟเติมน้ำมันตีไข่โรยด้วยเกลือแล้วพลิกกลับ วิธีนี้ง่ายมากและเครื่องใช้ในครัวที่จำเป็นก็ง่ายมากเช่นกัน ดวงตาของซูทองสว่างขึ้นสิ่งนี้เชื่อถือได้ ระบบกล่าวว่าดีคุณสามารถเห็นมันเมื่อคุณเห็นมันและมันไร้ประโยชน์เมื่อคุณทำมัน ซูทองอืม ระบบนี้มีไว้เพื่อช่วยเขาหรือบล็อกเขา หลังจากดูวิดีโอสอนอีกครั้งฉันหวังว่าตรงจะเต็มไปด้วยความมั่นใจและไม่สนใจน้ำเย็นที่ระบบทะเลงบนเขา หลังจากตั้งค่าสูตรแล้วซูทองตั้งนาฬิกาปลุกเป็นเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที จากนั้นปิดไฟและเข้านอน เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นนาฬิกาปลุกให้เขาตื่นจากการนอนหลับตรงเวลา จูถงเดินเข้าไปในห้องน้ำด้วยหัวผมง่วงนอนโดยไม่ได้สังเกตว่าไฟในห้องนั่งเล่นเปิดอยู่ เมื่อเขาออกมาจากห้องน้ำหลังจากล้างมีเสียงน้ำมันร้อนจากห้องครัวอย่างฉับพลันและเขาก็ตะลึงอยู่ครู่หนึ่งที่ประตูห้องน้ำ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถามระบบว่าคุณได้กลิ่นอะไรไหม ระบบกล่าวว่า ฉันสามารถได้กลิ่นสิ่งที่คุณได้เท่านั้น ซูทองอืม เขามองไปในทิศทางของห้องครัวคิดว่าไม่ หลังจากสัญญาณเตือนภัยดับลงเขาก็ล่าช้าในการตื่นสายไม่กี่นาที ชาวมิงขึ้นแล้วเหรอ เขามองไปที่นาฬิกาแขวนผนังบนผนังทีวีในห้องนั่งเล่นอีกครั้งมันเป็น หกห้าสิบห้า ไม่ใช่เจ็ด แม้ว่าชาวมิงจะตื่นเช้าไม่กี่นาทีเขาก็ไม่ควรเข้าห้องน้ำ จูถงเดินเข้าครัวอย่างอยากรู้อยากเห็นยิ่งเขาเข้าใกล้มากเท่าไหร่กลิ่นไข่ดาวก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นเท่านั้นประตูห้องครัวแง้มอยู่เขาจึงเอื้อมมือไปผลักประตูเปิดออกเบา ฮ่าฮ่า มีชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าเตาสวมเพียงกางเกงขาสั้นลำลองสีอ่อนถือที่จับกระทะในมือข้างหนึ่งและทอดไข่ด้วยไม้พายในอีกข้างหนึ่งอย่างชำนาญ ในช่วงสองวันของการแบ่งปันเพราะทั้งคู่ให้ความสนใจเป็นพิเศษซูทองไม่เคยเห็นชาวมิงไม่มีเสื้อผ้า เขารู้ว่าชาวมิงมีรูปร่างที่ดีแต่เขาไม่เคยชื่นชมมันอย่างสังหรณ์ใจ ชาวมิงสูงและสูงไหล่กว้างและเอวแคบเขาดูไม่เหมือนวัยรุ่นหลังของเขาถูกปกคลุมไปด้วยชั้นของกล้ามเนื้อความอดทนและการระเบิด จูตงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและลืมเคาะประตู ในห้องครัวขณะทอดไข่ชาวมิงกำลังคิดที่จะขอให้เจ้าของเปลี่ยนเครื่องทำน้ำอุ่นในห้องน้ำหลังจากจูตงกลับมาที่ห้องของเขาเมื่อคืนเขาไม่สามารถรับน้ำร้อนเพื่ออาบน้ำได้ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ทำอะไรกับมันดังนั้นเขาจึงตื่นขึ้นมาในตอนเช้าและอาบน้ำสภาพอากาศในปีนี้ก็แปลกเช่นกันมันเป็นฤดูใบไม้ร่วงและมันยังคงร้อนเหมือนฤดูร้อนดังนั้นเขาจึงไม่ได้สวมเสื้อใด ฮ่าฮ่า เดาเวลาที่จูตงมักจะเข้าห้องน้ำเขาคิดว่ามันจะสายเกินไปที่จะแต่งตัวก่อนทำอาหารเช้าเมื่อเขาหันศีรษะไปโดยบังเอิญเขาพบว่ามีคนยืนอยู่ที่ประตูแล้ว เขาตะลึงและพูดด้วยความประหลาดใจว่าวันนี้ทำไมคุณถึงเร็วจัง จูถงถูกเรียกตัวกลับไปหาพระเจ้าด้วยคำพูดของเขาและตกตะลึงเป็นเวลาสองวินาทีฉัน ทันทีที่คำพูดออกมากระแสความร้อนก็พุ่งออกมาจากจมูกของเขาและเลือดกำเดาไหลสองหลอดก็ไหลลงมาจากใต้จมูกขององค์เขาอย่างช้า